ได้อยู่ที่นี่เลยงานหอที่เก้าที่เดิมนะทุกคน แล้วบอก แล้วอันนี้ก็ออกเมือ เอ่อยังแต่ซอยจีน อันนี้จีนผู้ไวได้อันจีน
เบอร์นำเด้อ
เออบ่ละแม่นะเรื่องเงินก็ได้
อันนี้ก็ไว้กับลาวนะทุกคน
โอ้บาง
นี่ อ่าขายยางมาวันนี้นะได้สามหมื่นสอง ประมาณแสนหนึ่ง วัดให้ร้อยหนึ่ง เมื่อกี้แล้วอัน อยากออกมาแล้วลืมเรื่องเลย กราบสบายดีเนาะมื้อนี้พบกับลินดาสาวลาวมื้อนี้ลินดาเนาะ อ่าจะพาทุกคนไปเนาะขายยาง เออ เพราะว่าลินดากะถ่ายแต่สวนยางให้พี่น้องเฮาทุกคนได้เบิ่งกะ บ่ได้ไปขายจ้าเทื่อมื้อนี้เนาะลินดาจะพาไปเบิ่งเพราะว่ามื้อนี้พ่อเนาะให้ซีดลินดาไปขายยางนะทุกคนนี่เดี๋ยวจักหน้อยเขาก็ออกเนาะมื้อนี้ฟิลฟิลได้เงินมื้อนี้นะมื้อนี้มาในฟิลได้เงิน อัน ฟิลอันเศรษฐีนี่ <laughs> เป็นฟิลเจเออฟิลเจไปขายยาง เปิดรายได้ ขายยางเดือนหนึ่งเออครอบครัวลินดาได้เท่าไหร่เนาะเฮาไปเบิ่งน้ำกันนะทุกคนไปเฮาไปกันเลย อันนี้ก็คือท่าขายยางนี่ ที่ อันไปอีกก็มีอันบ่อนอันนั้นนะทุกคน เดี๋ยวเราสิลงไปเบิ่งเบิ่งก่อน ว่าอ่าวเฮาอยู่กันเลยเนาะ อืมบ่อนนี้แหละเนาะเป็นบ่อนที่ ขายยางเนาะทุกคน อืม เบิ่งกันเนาะว่ามื้อนี้เฮาสิได้เท่าใด นี่ ป๊า นี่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 ทุกคน นี่ ป๊าแต่ละคนก็ขนเสื้อรถไถเนาะขนใส่รถไถ เพื่อที่จะมา ขนใส่รถไถเพื่อที่จะมาขาย มาขายก็จะมีรถเนาะรถมารับซื้อ นี่ก็คือจะเป็นจุดจุดอัน จุดจุดรับซื้อเนาะแต่ละส่วนก็จะเอาขึ้นรถไถแล้วก็มาวางไว้นี่ มื้อนี้เราก็บ่รู้เนาะว่าเราสิได้เท่าเลอแต่ว่าเบิ่งก่อนนะบ่าวเราเมือแล้วบ่ เออบ่แม่นน้าบ่าวอ่าว ลืม หลงแล้วเดะอ่าวเนาะอ่าวทองเราอันอาหารแล้วบ่เนาะทุกคน ลินดามักหลงมักลืมเนาะทุกคน นี่ ก็จะประมาณนี้เนาะทุกคน ป๊ามาเบิ่งเอ้าเราก็สิจอดเบิ่งอยู่นี่แหละเนาะเบิ่งอยู่นี่จะข่าว อืม อยู่นี่กับพี่น้องลินดาลาแล้วนะทุกคน พี่น้องหลายหลายอยู่บ้าน พี่น้องหลายแท้หลายว่า แต่ละสวนก็พากันมาขาย คือครอบครัวลินดาหั้นเขาแบ่งแบ่งกับอันผู้กรีดเนาะ แบ่งผู้กรีดคนละอัน เออ แบ่งเปอร์เซ็นต์ แต่ละเดือนก็ยังได้อยู่ อ่า สวนลินดาก็กรีดประมาณสองสามพันนี่แหละเนาะทุกคน เออ คือว่าพ่อว่าบ่ทันฮอดอันสามพันซ้ำ หากะกรีดแต่สองพันต่อเดือน ตอนนี้น้ำ อ่า ตอนนี้ยางก็ขึ้นอีกแล้วนะทุกคน มื้อนี้อยู่ที่สิบหกพันเจ็ดร้อย มื้อนี้ สิบหกพันเจ็ดร้อยกีบ ทุกคนก็ไปแปลเอาเด้อเงินอันเป็นเงินบาทบ่ฮู้เนาะ เพราะว่าเรตหั้นเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลง เราบ่ฮู้อันสิอันอธิบายหั้นนะทุกคน นี่ ก็จะประมาณนี้เลย เดี๋ยวลินดาก็สิขี่รถไปสวนจักหน่อยเนาะทุกคน ไปสวนยางให้ทุกคนได้เบิ่งกัน อืม ตอนนี้ก็ขั้นตอนการ อ่า ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนการ ยก ยกยางขึ้นรถ ก็จะมีผู้มารับซื้อกะ บ่อนนี้ก็เป็นบ่อนที่ อ่า แต่ละสวนมาขาย อืม อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรายได้เนาะทุกคนที่ไทบ้านลินดาได้ อ่า เฮ็ดสร้างอาชีพ ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่แบบว่าจุนเจือครอบครัวแล้วก็สร้างรายได้ อืม นี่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  อ่า ต่อคิวแล้ว ต่อคิวแล้ว เดือนหนึ่งขายสองเทื่อนะทุกคน อ่านะทุกคนและระหว่างเฮาถ้าคิวขายยางของเฮาลินดากะจะมาถ่ายเนาะไปถ่ายเป็นเฮือนหอ เออ คลิปที่ลินดาถ่ายเป็นเฮือนหอยอดวิวถล่มทลาย <laughs> อ่าตอนทุกมื้อนี่ก็ยังเป็นเฮือนหออยู่เลยเนาะทุกคนสำหรับผู้ใดที่ยังมากรีดยางเนาะกรีดยางเป็นหมู่หรือว่ากรีดยางเคียงข้างอยากอยู่นามอยากเป็นอันอีหยังอยากเป็นอ่าอีหยังก็ ลูกเขย เออ ลูกเขยอัน ของพ่อเนาะก็จะได้มาเป็นคนกรีดยางได้บัดนี้นะเออ ต้องมากรีดยางช่วยพ่อเฒ่าเนาะทุกคน เออ อ่ะตอนนี้ลินดากะนี่ได้อยู่ที่นี่เลยงานหอที่เก้าที่เดิมนะทุกคน อันนี้ก็อยู่เถียงอยู่เถียงสวน แต่อยู่สวนยาง เพราะว่าพี่น้องหลายคนถามลินดาเข้ามาหลายหลายว่าอยากให้ลินดาเนี่ยมาถ่ายสวนให้ทุกคนได้เบิ่งเพราะว่าบ่เห็นลินดามาเมื่อนี้ลินดาก็มาแล้ว อ่าสวนลินดานี้ติดกับทางง่ายเลยนะทุกคนสะดวกสบายมาก็ขี่รถลงมาเลยบ่อัน บ่แบบว่า บ่ได้อยู่เลิกหันนะอันนี้ก็เป็นส่วนตูตัวที่หนึ่งเนาะตัวที่สองจะอ่าจาก วันนี้ไปน้อยเดียวนะทุกคน ขี่ไปบ่ฮอดอาเท่าใดเร่งรถไปก็ฮอดแล้วนี่ตอนนี้ก็อยู่ที่เถียงนี่ แล้วผู้นี้กะลินดาจะมาแนะนำเออ ผู้ที่มากรีดยางเนาะให้พ่อนะทุกคน นี่สบายดี ต้องหาก็ซื้อหยัง
จอก
ฮะ
จอก
ซื้อจอก โอ้ยผู้ว่าซื้อจอกคันภาษาไทยก็แก้วเฮ้ยจักปีแล้ว
สิบเจ็ด
สิบเจ็ดปี อ่าสิบเจ็ดปีบ่ได้เรียนแล้ววะ
ออกตั้งแต่โควิดโควิดแล้วออกมันบ่ได้เรียนต่อเลย
อ๋อ บ่เป็นอย่างอันนี้ก็บ่ได้เรียนต่อคือกัน <laughs> บ่ได้ต่างกันเลย <laughs> คือกันนั่นแหละ พอที่อ่านได้เขียนเป็นคือการลินดาก็ได้ เพราะว่าอ่านภาษาไทยนะได้เองโดยที่บ่ได้เรียนภาษาอังกฤษนี่บ่ได้เลย อันนี้คือยอมรับอันตรงๆเนาะเอาแล้ว อันมาอยู่นี่ได้จักเดือนแล้ว
ได้ประมาณ สี่เดือนห้าเดือนแล้ว
อ๋อ ตอนนี้อยู่นำไผ
อยู่นำอ้าย
อายุเทิงหวะ เอออายอายไปขายอย่างเนาะคน อ่ะบ่ได้มีแฟนจึงมาอยู่นี่ได้
แม่น
อ่ะมีผู้สาวอยู่บ้านนี่แหละ
บ่
ไปแม่ไปต้นคูณตลอดจึงได้มีแฟน ได้เงินขายอย่างมื้อนี้มื้อแลงก็ไปเลย
บ่มักไปเล่นกลางคืน บ่มักไปเล่นกลางคืนแหละ
เออ โอ้เพิ่นว่าบ่
บ่เคยใส่
เพิ่นว่าบ่ไปเล่นกลางคืน อ่าเพิ่นมากรีดยางนี้ ก็มาถามเบิ่งเนาะว่าเพิ่นกรีดตอนจักโมง
ประมาณสองหาสามโมงลง
กรีดมื้อจักเทื่อ
มื้อละเทื่อหนึ่งพักหนึ่ง
มื้อละเทื่อ
แม่น
สองหาสามโมง
ลงสองโมงลุกสองโมง
ลงสองโมงแล้วโดนบ่จังแล้วจักชั่วโมง
ประมาณ แจ้งพอดีแล้ว
โอ้แจ้งพอดีแล้วแปลว่าเฮ็ดเวียกมื้อละ อ่าเฮ็ดเวียกแต่ตอนกลางคืนเนาะ
แม่น
ตอนสวยนี่เด้
ตอนสายนี่ก็ <laughs> นอนพักผ่อนตื่นขึ้นมาแล้วจั่งไปเฮ็ดเวียกต่อ
อ่า ตื่นขึ้นมาแล้วไปเฮ็ดหยังบัดนี้
หยอดน้ำกรด
หยอดน้ำกรด แล้วหลังจากหยอดน้ำกรดแล้วล่ะเก็บเลยวะ
หยอดน้ำกรด บ่
หลังจากหยอดน้ำกรดนี่ปะไว้จักอ่าชั่วโมง
ฮอดมื้ออื่นเช้า
มื้ออื่นเช้า
สองโมงลงใหม่
ลงลงละเก็บว่ะหรือว่ากรีดอีก
กรีดกรีด
กรีดใส่ตัวเก่าหั่น
กรีดใส่ตัวเก่า ฮอดเวลาเขาบอกขายยางแล้วจั่งไปเก็บ
อ๋อ นี่เนาะเพิ่นว่า อันอันนี้ก็คือผู้ว่าที่มากรีดยางเนาะอันนี้หนุ่มจอกน้องจอก เออ น้องจอกมาอยู่นี่ลินดาก็เป็นเอื้อยเพิ่นแน่จักหน่อยเนาะทุกคนเพราะว่าลินดาก็สาวปลายเพิ่นหาก็สิบเจ็ดอยู่บ้านใดนี่
อยู่บ้านหนองกระเจ้าเมืองโพนทอง
อ่ะ
แขวงจำปาสัก
โอ้อยู่จำปาสักอยู่ไกลเลย กะว่าสิมาอยู่นี่โดนบ่
ปีสุดท้ายแล้ว
ฮะ
ปีสุดท้ายแล้วมากรีดยาง
สิไปไส
บางเทื่อก็ไปไทย
ไปไทยไปตามหาฝันอยู่ไทยอะ เฮ็ดพาสปอร์ตแล้วติ
ยาก ลงเมือพู้นแหล้วคันว่า
เอาปีสุดท้ายก็ยังเหลือแต่สองเดือน
อือ มากรีดยางสามปีแล้ว
คิดอยู่ไสได้สามปี
อยู่เวียงสอง
อ๋อ
แล้วมาอยู่
อยู่นี่หากันสี่เดือน
ปีที่สี่แล้วนี่
ถ้าว่าอัน ถ้าว่าอยู่อันฮอดอีกสองเดือนแล้วออกอีก
บ่ เมือ มีแต่อ้ายมาเอา
เออเพิ่นสิไปอยู่ไทยแต่ว่าสิไปเป็นลูกเขยไทย
<laughs> คือกัน
<laughs> สิไปเป็นลูกเขยคนไทยแล้ว แต่ว่าบอกได้เลยว่าหนุ่มจอกเพิ่นดุเนาะทุกคนสองพี่น้องเพิ่นกรีดเนาะพ่อพ่อลินดาก็ยองอยู่ว่า อ่า เขาดุเขาฮักเฮ็ดฮักฝ่ายพ่อหั้นกะบ่ได้ค่อยมาเพิ่นว่า อืม อันนี้ก็คือวิธีซี่เด้เนาะ
นี่
มีเงินเก็บหลายแล้วบ่บ่ไปลิ้นกลางคืน มีเงินเก็บหลายหรือยัง
ก็มี
อ้ายพอเมียเอ้ย
เบิดนำค่ารถ
เอามาอยู่นี่บ่ทันมีแฟนติ
บ่
อืมยังโสดอยู่เพิ่นว่าเอาสาวบ้านนี้หลายหลายคือว่าบ่ไปจีบ
อ่า อยู่ดอก เราบ่จักเขา
เออ คันจีบแล้วบ่ยังเมือจำปาสักแล้วสิได้เป็นเขยคนเจริญแล้วเพิ่นบอกว่า อันนี้นะคนอายุอยู่อยู่อยู่นี่พอไฟเข้าแล้วได้เนาะ
แม่น
อืม
เข้าแล้ว
แล้วอ้ายบ่มีเมียซะบ่
อ้าย เมียเมือแล้ว เมียถือพาไปเกิดลูกพู้นน่ะ
อ๋อ อ๋อ แล้วเพิ่นอัน เพิ่นน่ะอยู่นำอ้ายเพิ่นสองคนทุกคนนี่อยู่เถียงกันสองคนกลางคืนกลางคืนบ่ย้านบ่ บ่ย้านผู้สาวมาหาบ่ <laughs> สะดวกแล้วทุกคนบ่เป็นตาย้านเพราะว่ามันติดกับแคมทางอันนี้หั่นนะสวนถือว่าสวนลินดานี่บ่เปรี้ยวเพราะว่าสวนปูนอยู่ในคนไหนสวนปูมันเข้าไปในอีกนะทุกคน อันนี้ก็ทางเออ ยังบ่ได้ถามเลยว่า อัน กรีดจากต้นอยู่สวนนี้นะ
ประมาณพันปลาย
พันปลาย
แม่น
ยังพันฮอดสองพัน
ยังบ่ทันฮอด
ปลายเท่าไหร่
<laughs> ตัวนี้
ปลายเก้าร้อยเก้าสิบอัน ปลายเท่าไหร่
จักคือกัน อ้ายบ่ได้บอก จักแต่ว่าพันปลาย
เอาอยู่ใส่ว่าผ่านทางว่าไปกรีดนำบ่ฮู้ว่าจากต้น
บ่รู้คือกัน จักแต่ว่าพันปลาย แต่ว่ายางก็ออกดีอยู่
เออ อย่างออกดีบ่อยู่นี่นะ
แม่น
เออ อันนี้หากระพันป่ายนะทุกคน มื้อนี้หันได้สิบเก้าเป๋า เห็นมาก็ประมาณสาวล้านสาวล้านที่เป็นเงินไทยก็สามหมื่นสามหมื่นสองประมาณสามหมื่นสองเลยทุกคน อันนี้คือไล่เลทธนาคาร แต่ถ้าเลทนอกหันก็จะประมาณอยู่ที่สองหมื่นเก้าเอออยู่อยู่อยู่ประมาณนี้แหละอยู่ประมาณสองหมื่นเก้าถ้าว่าเลทนอก โอเค เอามื้อนี้กะ อ่าลินดากมาถ่ายให้ทุกคนเบิ่งอ่า ประมาณนี้นะทุกคนแล้วก็ขอบใจอัน อันนี้เด้อขอบใจน้องโจก ขอบใจน้องโจกคนหล่อหลายๆนะทุกคน นี่ อันปีหน้ากะ ถ้าว่าเพื่อนอัน ถ้าว่าผู้ใดมีเวียก เออ ที่ว่าเงินดี เออโบนัส นอนเวียนได้ ตื่นสวยได้ <laughs> และกะ อ่าจะเฮ็ดตอนใดก็เฮ็ดเฮ็ดเวียกมื้อละสองชั่วโมง เพิ่นว่าอีกสองเดือนเพิ่นสิเฮ็ดอ่าพาสปอร์ตแล้วก็ไปอยู่อ่าประเทศไทยบ่เอาเวียกแบบนี้บ่ <laughs> อันนี้คือเวียกในฝัน แต่ว่าบ่ใครที่มีเวียกที่บ่หนักหลายเนาะทุกคนหรือว่า อ่า ที่สามารถที่น้องเฮ็ดได้เพราะว่าเพิ่นก็ถ้าสิบแปดใดๆสิบแปดใดอยู่ไทยเขาจึงเฮ็ดให้เฮ็ดเวียกสิบเจ็ดนี่เขาก็ผิอ่า เขาบ่ได้แล้วแรงงานเด็กแล้ว ต้องอายุสิบแปดจึงได้ไปติ
แม่น
ยังจักเดือนจึงฮอดสิบแปด
ยังประมาณอีกสามเดือน
เออ โอเคชนะ อ่าเนาะทุกคน ติดต่ออ่าลินดามาไว้เนาะถ้าว่าอยากให้น้องเพิ่นไปเฮ็ดเวียกเนาะทุกคนเพราะว่าเพิ่นก็เฮ็ดเวียกนำลินดามาสี่เดือนแล้ว พอลินดาก็ยอมว่าพ่อบ่ได้มาวนเลย เพราะว่าเขาอันฮักเฮ็ดฮักหวงเฮ็ดเนาะทุกคน อะไรไผที่อยากให้น้องไปเฮ็ดเวียกหยังกะติดต่อลินดาได้ลินดาก็สิมาอัน ให้น้องเพิ่นติดต่อเนาะอีกสามเดือนเพิ่นไปอยู่ไทยฮู้แล้วว่าสิไปเฮ็ดเวียกอยู่ไส
ทันรู้คือกัน อ้าย มีอ้ายอยู่ไทยคือกัน
เนาะ ลินดามัดแขนหน่อยทุกคนนี่ มี ยาเล็บมือเข้านำได้ เมื่อกี้เลยอันจับออกมาแล้วเล็บเลือกเลย มือนำเด้อ
เออบ่ละแม่นะลังเงินก็ได้
อันนี้ก็ไว้กับลาบนะทุกคน
บอกว่า
นี่ ซอยมักแต่งไว้กับลาบ วันนี้ก็มีสองสาวมาเฮ็ดสวย ซอยมักแต่งไว้กับลาบ วันนี้ก็มีสองสาวมาเฮ็ดสวยเป็นกับ สาว สาวสาวชาย ปีนี้เป็นสาวแล้วมอซี่แล้ว แต่ว่ายังโสด
น่าจะหัว น้อยน้อย
แต่ว่าตอนนี้เขาฮิตแต่มหนึ่งเขามีแฟนเลยทุกคน
แม่แม่แต่ประทม
แม่นเลิกแม่นอันก็คือหมู มีตั้งแต่ปสาม วันนี้เฮ็ดมัดแขนมัดแขนเนื่องในโอกาสอ่าทาพาสปอร์ต แม่นบ่
อืม
ทาพาสปอร์ตถึง เพิ่นว่าสิอั่นไปเฮ็ดเวียกนะทุกคนอยู่บ้านเฮาเขาก็ เฮ็ดมัดแขนให้ลูกให้หลานไปเฮ็ดเวียก ฟ้าก็ผ่านไปบ่ จบมเจ็ดก่อนเนาะ
อืมบ่ฮอด
บ่ฮอดเขาก็บ่ไปเด้เนาะบ่ฮอดสิบแปด
ก็ดังไปยังบ่ฮอด
อัตราจักปีแหละ
เที่ยวมา ก็ดังไปยังบ่ฮอด
ฮอดสิบแปดเพิ่นก็คือไปได้เนาะ
อืม
เพิ่นก็ว่าใช้แรงงานเด็กได้คันเฮาบ่ฮอด
นี่ของแท้
เออมังนาวได้จะซื้อมาบ่
มันมีห้าหน่วยหนึ่งหมด บอกบอกบอก มันเบิด ให้หลับ นะ จะเอีย
อ่ะก็แฮมมือนะแม่ดำ ฮะ นะทุกคนอันนี้จะย่อ ได้ย่อมา แล้วก็อันนี้เพิ่นเอิ้นเห็ดอะไรก่อน เห็ดอะไร บ่ฮู้ เห็ดขาว มักแตงแล้วก็นี่ทุกคน มักแตงแล้วก็ อ่า มักเล่นจักหน้อยเขาก็สิซอยมักเล่นแล้วก็มักแครอท ใส่หยา อันนี้ก็เห็ดลาบ ก็อันนี้ก็แล้วแล้วผักหอม หอมลาบ ป๊าดเนาะทุกคนน้องฝ้ายอายุ สิบสี่ปีอ่าเรียนได้ที่หนึ่ง หนึ่งสองตัว <laughs> บ่เน้นเรียนเน้นใช้ชีวิต เพราะว่าเรียนแบบมานำตามน บ่เรียน บ่เน้นเรียนแต่เน้นใช้ชีวิต มื้อนี้ มื้อนี้บ่แม่นงานวันเกิดบ่ มื้อนี้งานมัดแขน เออ งานมัดแขนนี่ เบิ่งน้องฝ้ายก่อน เออ อันเฮาปรุงเด้ออันยามว่ะ หมูเอ นี่ทุกคน อันนี้น้องตาดำอายุสิบสี่ อันนี้ก็น้องติ เออก็จังเสื้อนขาวๆเฮ้อ น้องติก็อายุสิบสี่ น้องตาดำก็อายุสิบสี่ มื้อนี้ทำแล้วแล้วบอก แล้วอันนี้ก็ออกเมือ อ่ายังแต่ซอยจีน อันนี้จีนควายได้อันจีนงัวบอก จีนงัวได้จากมื้อเจ้านี่อันนี้ อันนี้หันซอยไว้มื้อแล้ว ซ้อมแล้วอาหารนะ ยังซอยจีน เออ ยังซอยจีนกับ อ่า ประมาณนี้เนาะ เปิ้นเฮาปรุงได้เปิ้นเฮาอันเฮามาปรุง
เอามอเครื่องหุ้งหรือบ่ต้องจะเป็น
น้อยจัง น้อยจังเอ็ด เอ็ดอันนี้แล้วก่อน เอากะกะหิวข้าวละ
ยังทันได้ปิดแคป
แม่นต้องทาฮอดสิบแปดนะทุกคนอ่ะและสำหรับคลิปนี้เนาะลินดากะจะมาถ่ายให้ทุกคนเบิ่งประมาณนี้เด้อและสำหรับใครที่เบิ่งลินดาก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ลินดาสาวลาวเด้อสำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย